สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเทรดทำกำไรด้วยเทคนิคจุดไข่ปลาคริสตัลหรือที่เรียกว่า Parabolic SAR สำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้อะไรเลย สามารถเริ่มต้นและทำตามได้ทันที แต่ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูเนี่ยผมจะให้เพื่อนๆดูผลลัพธ์คร่าวๆด้วยการเทรดวิธีนี้กันก่อนเลยครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆติดตั้งโปรแกรมตัวนี้กันก่อน โดยให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่ใต้คลิป มันจะมีลิงก์ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแล้วมาติดตั้ง ในส่วนของการสมัครเนี่ยผมจะไม่ได้อธิบายอะไรมาก แต่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยสมัครโดยการใช้อีเมลเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาในการลงทะเบียน แล้วตรงนี้จะสามารถเปิดบัญชีได้ฟรี โดยที่เราจะได้บัญชีทดลองมาใช้เหมือนกันทุกคน พอเปิดขึ้นมาเราจะเห็นหน้าตาโปรแกรมเป็นแบบนี้สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบว่า iq option ทำเงินได้ยังไง ผมจะอธิบายคร่าวๆแบบนี้นะคะ ปกติแล้วใน iq option จะมีการเทรดอยู่หลายอย่าง แต่ที่เราจะเน้นและเป็นที่นิยมกันก็คือการเทรด option ซึ่งจะมีทั้ง binary และดิจิตอล โดยถ้าเราเทรดในคอมพิวเตอร์ก็จะเป็น binary แต่ถ้าเราเทรดในมือถือก็จะเป็นดิจิตอล แต่วิธีการเทรดก็จะเหมือนกันนะครับ โดยการทำกำไรกับ iq option จะเป็นการคาดการณ์ว่าอีก1นาทีข้างหน้าเนี่ยกราฟจะขึ้นหรือกราฟจะลง ผมจะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมคาดการณ์ว่ากราฟจะสูงกว่าราคาปัจจุบัน ผมได้ทำการซื้อขึ้น ถ้าผมคาดการณ์ถูก ผมก็จะได้กำไรแบบนี้ แต่ถ้าผมคาดการณ์ผิด ผมก็จะขาดทุน โดยโบรกจะกำหนดผลตอบแทนให้กับเราตามภาพนี้นะครับเขาบอกเราว่าเราจะได้กำไร 87% ก็แสดงว่าถ้าเราลงทุน 10 เหรียญเราก็จะได้กำไรกลับมา 8.7 เหรียญ แต่ถ้าเราคาดการณ์ผิดเราก็จะเสีย 10 เหรียญนี้ไปเลย โดยการทำกำไรกับ iq option เนี่ยเราสามารถทำได้ทั้งขาขึ้นและขาลง ถ้าเราคาดการณ์ว่าราคาจะสูงขึ้นเราก็แค่ซื้อขึ้นเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราคาดการณ์ว่าราคาจะต่ำลง เราก็ซื้อลง โดยเทคนิคที่ใช้สำหรับการคาดการณ์อย่างไรให้ถูกต้องนั้น เราจะมาอธิบายกันในคลิปนี้ เราจะมาตั้งค่าหน้าจอกันหน่อยนะคะเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆเปิดมาเนี่ยเพื่อนๆจะเจอกราฟเส้นแบบนี้ ผมให้เพื่อนๆทำการตั้งค่าอย่างแรกเลยคือ 1 ให้เพื่อนๆมาที่ประเภทของกราฟ เพื่อนๆกดเข้าไปให้เพื่อนๆเลือกคำว่าแท่งเทียน เพื่อนๆก็จะได้กราฟออกมาหน้าตาเป็นแท่งๆแบบนี้ ต่อไปให้เพื่อนๆเข้าไปที่ช่วงเวลาแท่งเทียนในตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนๆถัดลงมาเพื่อนๆคลิกเข้าไปช่วงเวลาที่นิยมในการใช้แท่งเทียนนี้ก็คือช่วงเวลา 1 นาที มือใหม่เนี่ยเข้ามาเพื่อนๆจะเจอติ๊กปรับขนาดอัตโนมัติตรงนี้อยู่ ให้เพื่อนๆติ๊กออกนะคะพอติ๊กออกแล้วมันก็จะไม่ปรับขนาดอัตโนมัติให้มันง่ายต่อการใช้งาน เวลาเราซูมเข้าซูมออกเนี่ยมันก็จะเป็นแท่งเทียน1นาทีอยู่ ต่อมาให้เพื่อนๆกดไปที่ตัวชี้วัดตัวนี้ ให้เพื่อนๆเลือกคำว่ายอดนิยม แล้วก็ไปหาคำว่า Parabolic SAR เพื่อนจะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ เพื่อนตั้งค่าตามที่เขาตั้งมาเลย มีอย่างเดียวคือเลือกสี เพื่อนๆจะเอาสีตามที่ชอบ สีไหนก็ได้ แต่ผมชอบสีขาวเพราะมันดูง่าย ให้กดสมัครใช้งาน เพื่อนๆก็จะได้เครื่องมือที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้ ซึ่งผมเรียกมันว่าจุดไข่ปลาคริสตัล เราจะมายกตัวอย่างการเข้าออเดอร์จากภาพนี้กันนะคะ ให้เราสังเกตจุดไข่ปลาที่เกิดใหม่ ถ้าจุดไข่ปลาที่เกิดใหม่อยู่ด้านล่าง เราจะทำการโฟกัสในการซื้อขึ้น แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือให้ย้อนกลับไปดูแท่งเทียนก่อนหน้า ว่าถ้าแท่งเทียนก่อนหน้าเนี่ยเป็นสีเขียวเหมือนกัน เราจะทำการเข้าออเดอร์ในการซื้อขึ้นในแท่งเทียนถัดไป อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าจุดไข่ปลาเนี่ยอยู่ด้านบน ให้เราโฟกัสในการซื้อลง แท่งเทียนก่อนหน้าเป็นสีแดง เราย้อนกลับไปดูแท่งเทียนก่อนหน้าว่าเป็นสีแดงไหม ถ้าเป็นสีแดงเหมือนกัน ให้เราทำการเข้าออเดอร์ในการซื้อลงในแท่งถัดไป แต่อันนี้มันก็คือหลักการ เวลาเราเทรดจริงเนี่ยมันจะดูง่ายกว่านี้เยอะเลย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูเวลาเราเทรดจริงหน้าตาจะเป็นยังไงกันนะครับ เรามาดูการเข้าออเดอร์กันนะครับเพื่อนๆ ผมจะยกตัวอย่างออเดอร์ขาขึ้นก่อนละกัน เพื่อนๆจะเห็นว่าแท่งเทียนสีเขียวเนี่ยได้วิ่งขึ้นไปแตะจุดไข่ปลา แตะแล้วดีดลงหรือว่าเลยผ่านจุดไข่ปลาไปเลยก็ได้นะคะ ถ้ามันเป็นสีเขียวเพื่อนๆเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูแท่งเทียนก่อนหน้าก่อนว่ามันเป็นสีเขียวเหมือนกันหรือเปล่า ถ้ามันเป็นสีเขียวเหมือนกันเพื่อนๆก็แค่รอให้แท่งเนี้ยจบเป็นสีเขียว ถ้าแท่งนี้จบเป็นสีเขียว เพื่อนๆก็ทำการซื้อขึ้นได้เลย เอาอีกออเดอร์หนึ่งละกันออเดอร์ซื้อขึ้นเหมือนกัน อันนี้จากกราฟเพื่อนๆก็จะเห็นว่าแท่งเทียนสีเขียวเนี่ยได้วิ่งขึ้นไปแตะจุดไข่ปลาเหมือนกัน ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูแท่งเทียนก่อนหน้าว่ามันเป็นสีเขียวเหมือนกันไหม ถ้าเป็นสีเขียวเหมือนกัน เพื่อนๆก็แค่รอว่าแท่งเทียนเนี้ยปิดจบเป็นสีเขียว เพื่อนๆก็ทำการซื้อขึ้นให้มันเป็นสีเขียวเหมือนกัน เท่านี้เองเป็นออเดอร์ง่ายๆ เพื่อนๆจะไม่ง่ายเทคนิคง่ายๆต่อมาเรามาดูการเข้าออเดอร์ การซื้อขาลงบ้าง เพื่อนๆจะเห็นแท่งเทียนสีแดงเนี่ยวิ่งลงมาชนจุดไข่ปลาเนี่ยด้านล่างและเหมือนกันจะวิ่งชนแล้วเด้งกลับหรือวิ่งผ่านจุดไข่ปลาที่อยู่ด้านล่างพอมันชนจุดไข่ปลาแล้วให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูแท่งก่อนหน้าว่าเป็นสีแดงไหมถ้าเป็นสีแดงปุ๊บเพื่อนๆก็แค่รอให้แท่งเนี้ยปิดจบรอให้แท่งเทียนเนี้ยจบเป็นสีแดงเพื่อนๆก็ซื้อลง เห็นไหมครับเพื่อนๆแค่นี้เพื่อนๆก็ทำตามได้แล้วครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆพอจะเห็นภาพกันแล้วหรือยังเดี๋ยวผมจะสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึงนะครับสิ่งแรกเลยให้เรารอแท่งเทียนวิ่งไปชนจุดไข่ปลาถ้าในกรณีแท่งเทียนวิ่งขึ้นไปชนจุดไข่ปลาเนี่ยเป็นแท่งสีเขียวให้เรามองย้อนกลับไปดูแท่งเทียนก่อนหน้าว่าเป็นสีเขียวด้วยหรือเปล่าถ้าเป็นสีเขียวเหมือนกันเราก็ทำการซื้อขึ้นในแท่งถัดไปได้เลย ถ้าในกรณีแท่งเทียนเนี่ยวิ่งลงไปชนจุดไข่ปลาด้านล่างเป็นสีแดงให้เราดูแท่งเทียนก่อนหน้าว่าเป็นสีแดงด้วยหรือเปล่าถ้าเป็นสีแดงเหมือนกันให้เราทำการซื้อลงในแท่งเทียนถัดไปและด้วยการเทรดวิธีนี้นะเราสามารถเทรดได้ตลอดทั้งวันมันจะมีออเดอร์มาให้เราเข้าอยู่เรื่อยๆแต่สิ่งที่เพื่อนๆต้องระวังเนี่ยเพราะบางครั้งเนี่ยถ้าหากกราฟมันเกิดการ run เทรดยาวๆเนี่ยการเทรดของเราอาจจะมีข้อผิดพลาดเราจะมีจังหวะแพ้ติดๆกันได้และฉะนั้นเพื่อนๆเลี่ยงได้ก็เลี่ยงกันนะครับตรงนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆเพราะทุกเทคนิคเนี่ยไม่ได้มีความแม่นยำ 100% เราต้องมาฝึกฝนให้ชำนาญแล้วเราจะเริ่มเข้าใจเองว่าเราควรจะเข้าเวลาแบบไหนเราควรจะเลี่ยงเวลาแบบไหนในช่วงเริ่มต้นเพื่อนๆสามารถเทรดบัญชีทดลองก่อนได้นะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมเมื่อไหร่ค่อยเติมเงินจริงเข้าไปเทรดแล้วถ้าเพื่อนๆสามารถฝึกฝนจนชำนาญแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถเทรดทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องเองนะครับอย่าลืมนะเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเริ่มเทรด IQ Option ก็สามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปจะมีรายละเอียดทุกอย่างบอกไว้หมดแล้วแต่ถ้าหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือต้องการแสดงความคิดเห็นเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ